ดูอันที่3กันครับ นะครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม <laughs> ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะ ผมก็เริ่มจะไม่แน่ใจละ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดได้ทุกอันมันก็ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ได้ไปเอามาจากบ่อนะ ต้องระมัดระวังครับผมชันมาก แล้วก็น้ำก็ลึกมากด้วยครับท่วมหัวนะ ที่สำคัญคือปลิงก็เยอะครับผม โอ้โหได้ตัวครับ ตัวน่าจะไม่ใหญ่ครับผม รู้สึกว่าตัวจะไม่ใหญ่ครับแต่ได้ตัวอยู่ครับ นะครับอันนี้ได้อยู่ครับ โอ้โหได้เลยครับหมานครับหมานครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ โอ้มาแล้ว ได้ครับ หนึ่งแต้มนะฮะแต่ตัว น่าจะไม่ใหญ่ครับผมเท่าที่ ชั่งน้ำหนักดูนะครับ ได้ยินเสียง ดิ้นอยู่ครับ เสียงกระตุกกระตุกอยู่ครับ แต้มหนึ่งมาแล้วครับผมแต้มครับมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเอาวันนี้กันก่อน นะฮะ แต้มมาแล้วอะ แต่ตัวไม่โตครับ เนี่ย อันที่สี่ครับผม ขอโทษนะครับตากล้องสายนะครับเพราะใช้มือเดียวครับผม เป็นยังไงบ้างอันที่สี่ ไม่ครับอันที่สี่ อันที่สี่ไม่มีตัวครับ อันที่สี่ไม่มีตัวครับ เดี๋ยวไปดูอันที่ห้าครับ เช้าๆครับผมอากาศแจ่มใสครับนกเยอะมากตรงนี้นะครับ ปลิงก็เยอะครับผม <laughs> ไม่ใช่แค่นกครับปลิงก็เยอะ ลงน้ำนี่ มีแต่ตัวปลิง นั่นนะ มาดูอันที่ ห้ากันครับ เท้าลงน้ำไม่ได้เลยนะ ลงน้ำกระดิกนี่เป็นโดนครับผม น่าจะไม่ฮะ เห็นนิ่งครับผม ไม่หนัก ไม่หนักครับ อู้ได้ตัวครับไม่หนักอะไรล่ะ โอ้ย แน่ นี่ครับเมือกออกมาเลยครับ เนี่ยเมือกเลยครับเป็นเมือกฮะ ทำไมเป็นเมือกวะ ตัวไซส์ ใช้ได้อยู่ฮะ ไซส์โอเคอยู่ฮะ นะครับ เดี๋ยวดูไม่ได้ฮะเดี๋ยวค่อยไปแกะดูฮะ ไซส์โอเคครับ ไซส์กำลังสวยน่าจะสวยฮะ ประมาณ แค่ไหนได้ คือไซส์สวยอะ กะไม่ถูก นะครับ เดี๋ยวใหญ่เกินก็เวอร์ไป ต้องเดินระมัดระวังครับผมตรงนี้ฮะ อัตราเสี่ยงสูงครับผมที่จะตกน้ำนะ อัตราเสี่ยงสูงนะครับ ดูนะวิธีการเดินฮะ เราไปดูอันที่6กันครับผมนะครับ อันที่6นะครับ ตอนนี้มาแล้วครับ2แต้มครับผมนะครับ มา2แต้มแล้ว ท่านผู้ชมครับ มา2แต้มแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู อันที่6กันครับผม วัดสิหมานบอ วัดสิหมานบอ สิเบิงแน่เบิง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  ขออนุญาตครับ โอ้ยมองไม่เห็นโทษทีอะ เบาครับ ไม่ครับไม่ติด เบาไม่ติดครับ2แต้มยัง2แต้มอยู่ครับ ตอนนี้ยัง2แต้มอยู่นะครับ ยัง2แต้มอยู่ นะครับ ไปดูอันสุดท้ายกันครับผม อันที่7ครับผมอันนี้อันเล็กครับ กระบอกเล็กนะฮะอันที่7นี่ดักไว้ตรงปากห้วยเลยปากคลองนะ ปากฝายครับ อันที่7เดี๋ยวมาดูกันครับผม เป็นยังไงบ้าง อันที่7เป็นยังไงบ้าง อันที่7เป็นยังไงบ้าง ยกครับผม เบาครับ ไม่ติดครับผม สรุปว่าได้ น่าจะ2ตัวนะฮะ2ตัวครับผม ปลาไหลครับด้วยเหยื่อหอยเชอรี่ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอา หอยออกก่อนครับผมนะครับ เดี๋ยวเอาไปบ้านนี่มันเหม็นครับเอาไว้ ที่นี่ดีกว่า นี่ครับทั้งหมดนะ7อันครับ เดี๋ยวผมจะเทให้ดูตรงนี้เลยนะแล้วก็จับใส่กลับนะครับ ตอนนี้ก็เทออกเสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับ พวกหอยนะครับเศษหอยที่ดักนะครับเหยื่อ ได้ทั้งหมด2ตัวครับรู้สึกว่าจะตาย1ตัวครับผม นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเทให้ดูที่บ้านนะว่าไซส์ไหนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมนะครับ ดักปลาไหลด้วยเหยื่อหอยเชอรี่นะครับผมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เนี่ย
กำลังกิน
ไซส์กำลังสวยครับผมนะครับ ปลาไหลอะไซส์กำลังสวยครับ
หนักยิ่ง
ไซส์กำลังสวยครับอันนี้นะครับแล้วก็อีกตัวเดี๋ยวนะ นี่ครับ นี่2ตัวนี้มื้อใหญ่เลยสำหรับปลาเชษนะครับ ดูว่าไซส์สวยครับ2ตัวครับผมรอบนี้ครับหมานครับถือว่าโอเคอยู่ครับเหยื่อไม่ค่อย จะมีกลิ่นเท่าไหร่ครับ
ตายก็หนี